สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายไทยแหน่ลาวนำครับผม ผมโน่ครับ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเห็ดนางฟ้าทอดเกลือครับผม นี่เห็ดนางฟ้าครับ เดี๋ยวมาฉีกกันก่อนครับ ก่อนอื่นเฮาก็มาตัดก่อนครับพี่น้อง ตัดแล้วก็ฉีก จากฉีกเสร็จแล้วครับพี่น้อง เฮาก็เอามาใส่กะละมังครับ เอาใส่กะละมังครับผม ใส่กะละมังแล้วเฮาก็คั้นเด้อครับ คั้นให้น้ำมันออก บีบน้ำมันออกครับ บีบน้ำมันออกเสร็จแล้วครับ เฮาก็มาผสมได้บัดนี้ แป้งทอดกรอบครับ โรยๆๆๆ ไปเลย โรยไปจักหน่อยครับ ซ่าๆๆ พอคนๆๆ ให้มันทั่ว ทั่ว เห็ดมันมีน้ำ เฮาบ่ต้องใส่น้ำ เดี๋ยวแป้งมันก็เกาะกับตัวเห็ดเองครับ นะ โอเค ต่อมาครับ เฮาก็มาตั้งไฟกันครับ เปิดไฟขึ้น เปิดไฟขึ้นนะครับ เฮาก็เทลงเลย เปิดไฟขึ้นแล้วเทเห็ดลงครับผม เทลงเลย ครับ เฮาสิใช้ไฟประมาณปานกลางนะครับพี่น้อง เฮาบ่ต้องใช้ไฟแฮง ในตัวเห็ดมันเป็นน้ำครับ เวลาทอดมันก็จะต้องใช้เวลาจักหน่อย เฮาก็ค่อยทอดไปครับผม พริกครับพี่น้อง พริกเอาลงโลด เพราะว่าตัวเห็ดมันมีน้ำ ทอดจั่งใดพริกก็บ่ไหม้ครับ ลงทอดพร้อมกันเลยก็ได้ บ่คือเฮาคั่วเด้ บ่คือทอดพริกได้แป๊บเดียวหนึ่ง ถ้าทอดแต่พริกมันไหม้เร็ว แต่ถ้าทอดใส่เห็ดนี่ เพราะว่าเห็ดมันมีน้ำ มันสิเฮ็ดให้พริกบ่ไหม้ โอเคครับ ค่อยทอดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็เหลืองเองมันครับ ต้องใจเย็นๆ นิดนึงครับผม โอเคครับ เดี๋ยวรอมันสุกก่อนแป๊บนึง ได้แล้วครับพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวตักก่อน ตักก่อนเด้อ รอสะเด็ดน้ำมันแป๊บหนึ่ง เห็ดทอดเทลงไปครับผม เห็ดทอดเทลงไปนะ รสดีเทลงไป เกลือเทลงไป น้ำตาลนะครับผม เทลงไป คนไป ค่อยเทลงไปครับ ได้แล้วครับ อาหารแกล้ม อาหารกับแกล้มครับผม แล้วแหละครับ เห็ดทอดครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับพี่น้อง พ้อกันอีกคลิปหน้า สวัสดีครับผม